ครับพี่อานนท์
ครับ
พี่และ
ครับ
ช่วงที่อาจารย์พลลงไปในพื้นที่ของคุณชลอพายแดงเนี่ยเพื่อจะไปดูแปลง มะเขือเปราะเนี่ยว่าจะร่วงไหม
มะเขือเปราะ อืม
จะเหี่ยวหรือยังนะจะ โรยลาหรือยังปรากฏว่า สูงขึ้นอีก
โอ้โห
อ้าว
และยังเก็บผลผลิตวันเว้นวัน
เอา
ครั้งละสองร้อยโล
โอ้โห
เก็บแล้วเก็บอีก
เก็บแล้วเก็บอีก
นี่คือ
ผลผลิตของ
สารชีวภาพบำรุงพืช MGL ฝาเขียว
ปะโหยมันอะไรวิเศษวิโสอะไรขนาดนั้นน่ะ
อืมนี่คือเกษตรกร
โอ้ย
ของจริงภาพจริง
โอ้ย
ก็นี่คือฝากไว้เรื่องหนึ่งนะ
นี่เราไม่ได้เมคเรื่องกันขึ้นมานะ
ไม่เลยฮะนี่คือ
เราหาตัวตนที่แท้จริงของเขาได้
มีตัวตนมีตัวตน
ครับ
มีตัวตนนะ
ที่ชะลอปลายแดง
เพราะว่าพี่โถและก็นัดหมายกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะชื่อ
ครับ
เออ
พี่ภัคพล
ภัคพล
ชวีวัฒน์
ครับผม
อยู่ที่
อ่าร้อยเอ็ด
นะบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะต่อสายเดี๋ยวทีมงานต่อ
ครับ กำลังจะต่อสายคุยให้ว่าเขามีปัญหาอะไร
อืม
อยากให้กูรูของเราเนี่ยไปเจอไปเจอไปช่วยด้วยระบบแบบไหนแล้วเขาไม่ได้ปลูกไอ้ไอ้ไอ้แตงโม
อืม ครับ
แตงโม
ไร้ผลอย่างเดียวนะไร้เม็ดอ่ะไร้เม็ดอ่ะยังมีเอ่อหน่อไม้ฝรั่งอีก
อ่า ไรเม็ด หน่อไม้ฝรั่งที่เราไปเจอที่สุพรรณ
ใช
อื่
นี่ก็อีกที่หนึ่งเหมือนกันที่มี
ม
ที่ที่ที่
ปัญหา
เออ
โอ้
กาญจนบุรีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมก็แอบเอาความรู้จากอ่าอาจารย์อ่า อ่าหมอจุด
หมอจุด
<laughs> จะจุดๆอ่ะ
อาจารย์จุดอ่ะ
เออเออ
พอใบอ่ะมันมันเป็นหน่ออย่างนี้ขึ้นมาเขาดึงมาจากโคนใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
ครับ
ผมก็ไปแอบดูอ่ะเราไม่ใช่หมอเนี่ยเราไม่ได้ครูเนี่ยเราไม่
อืมอืม
ครับอ่ะ
ได้เป็นอะไร
ครูมักรักจำ
อ่าเขาก็ผ่าที่ปาง
ป้าบ
เจอเลย
แล้วเราเจอเนี่ยไอ้มันประมาณแค่นี้คืบนึงเนี่ยจากโคนก่อนที่จะถึงยอดอ่ะ
ช่วงกลางๆนะ
มันมีปัญหาน้ำเลี้ยงมันไปไม่ถึงยอด
อ
นี่แหละ
มันเป็นืเชื้อราข้างใน
ม
อืม
ครับ
ผมก็อธิบายให้ฟังโอ้โหเหมือนผมเก่งเลยอ่ะ
<laughs>
ต้องไปแล้วมันต้องได้ประโยชน์เนี่ย
โอ้นัก
แต่ก็เลย
ถึง
วิชาการ
บอกว่า
ได้ว่าอ่า
คุยทางโทรศัพท์เนี่ยยังไม่ชัดเจนต้องให้เจ้าตัวพี่ถั่วแระเนี่ยเดินทางไปที่ร้อยเอ็ด
ไปแน่นอนครับคุณภัคพล
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะทีม
อ่า
อ่าเดี๋ยวเจอกัน
งานต่อสาย
เราเนี่ยนั่งสามคนไม่ได้บอกว่าไอ้ที่เราพูดไปเนี่ยดีนะ
ครับ
ครับ
แต่เกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์จริงๆเอาไปลองใช้เอาไปพิสูจน์กันเองนะ
อืม ครับ
อืม
เราไม่ได้ออกจากปากเราว่าของเราดีเราอะไรอย่างนี้นะเพียงแต่เราไปหาหาหาแล้วมาลองให้ท่านใช้ดู
ครับผม
ครับ
อ่า
อาจารย์พลก็จะแนะนำวิธีการผสมยังไงผสมน้ำผสมนั่นคือแนะนำวิธีการและให้เข้าใจถึงคุณสมบัติแต่ว่าผลลัพธ์ที่ว่าจะดีไม่ดี
อ่า ครับ
เกษตรกรเป็นผู้พูดเอง
อะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องของเกษตรกร
เป็นคนคอมเมนต์เอง
ใช
มีมี่มีเจ้าของที่ที่คุยกันเมื่อกี้นะ
อ่า
เป็นเจ้าของสวนแตงโมบ้างมีพืชหลายอย่างที่อยู่ร้อยเอ็ดเนี่ย
ครับ
พี่ถั่วแระบอกว่าวันนี้จะโฟนอินใช่
พัก
อ่
ไหม
อ๋อคุณภัคพล
า
จะพูดคุยกันนิดหนึ่งว่าจะมีการนัดหมายยังไงเพราะว่า
โอ้ยอยาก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 
อยากจะเจอพี่ถั่วแระตัวเป็นๆ
เขาอยากเจอบ้างแล้วว่าเขาโอ้แหมถ้าเจอในตู้เย็นก็ตายละ นี่ใครจะไปอยู่ล่ะคร
ปักติรู้จักเป็นการส่วนตัวไหมครับ
บ ส่วนตัวมากเลยครับพี่คนนี้เมื่อก่อนก็บุกบั่นจนกว่า
อ๋อครับ
คือเรื่องความลำบากเนี่ยเขาลำบากมามากเจอ
อืมอืม
อ๋อ
ทั้งเขาหันเหชีวิตว่ากลับบ้านเราดีกว่า
ครับ
ครับ
ไปหาพื้นที่ที่เรามีที่อยู่เราไปทำมาหากินของเราดีกว่า
เราไปฟังจากปากคุณ
ดีครับ
เมื่อพร้อมแล้ว
ภัคพล
เชิญเลย
เชิญครับ
ทีมงานต่อสายเรียบร้อยนะ
ต่อสายครับผม
อ่ะเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภัคพล
สวัสดี ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่ภัคพลผมถั่วแระนะครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ถั่วแระสบายดีครับ
สบายดีสวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้โห
ครับอ๋อคิดถึงอยู่พี่คิดถึงอยู่ครับ
อ่าตอนนี้พี่กำลัง on air สดอยู่นะนี่ทั่วประเทศเลยได้รับรู้แล้วก็ได้ยินเสียงพี่อยู่นะครับตอนนี้พี่อยู่จังหวัดอะไร
ครับครับพี่ ครับผม อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ่าเห็นไหมบอกแล้วร้อยเอ็ดไอ้คำว่าเกาะแก้วฟาร์มนี่มันคืออะไรล่ะครับ
เกาะแก้วฟาร์มเป็นชื่อฟาร์ม ที่ผมทำกิจการอยู่นะครับเป็นฟาร์ม ผลิตแตงโมไร้เมล็ด
อุ้ย
เมลอนมะเขือเทศแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งครับ
โอ้โหทำคนเดียวเลยหรือ
สี่อย่าง
อืม
ก็เราเราทำพืชหลากหลายเพื่อจะลดความเสี่ยง ในการปลูกพืชถ้าปลูกพืชชนิดเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าบางครั้งผลผลิตเรามาออกเยอะ
อืม
แล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องการตลาด
อืม
อืม
นะครับเราเลยปลูกพืช
อืม
หลากหลายเพื่อเป็นทางเลือกครับ
เป็นเป็นสวนผสม
เป็นส่วนผสมหรือ
ผสมผสาน
เป็นเป็นสวนผสมครับ
อ่ะพี่ตัวแรกครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวคุณภาคพลอาจจะไม่ได้เห็นหน้าผมกับพี่อนนท์ช่วยแนะนำว่าผมสองคนเป็นเป็นใครยังไงเผื่อจะได้สนทนากัน
อ่าอ่า โอ้ผมจะไปแนะนำทำไมก็แนะนำตัวเองก็ได้อ่ะ อ่า
ขออนุญาตนะฮะ
ครับ
อ่านี่ข้างข้างซ้ายมือผมนะ
ผมอาจารย์ ครับผมอาจารย์พลคนเกษตรดำเนินรายการเคล็ดลับทางรวยตัวช่วยเกษตรไทยช่องเกษตรทีวีนะครับขอแนะนำตัวครับ
อ่า
ครับครับ
อ้าวข้างขวามือผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมอานนท์คนเกษตรครับ ก็เป็นผู้ร่วม รายการกับอาจารย์พลและก็พี่โตและ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทาง ช่องเกษตรทีวีครับ
ครับ
อืม
ไม่ทราบว่าพี่ภัคพลเนี่ยรับชมดูทางทีวีด้วยหรือไม่อย่างไรครับ
อ่าผมตอนนี้ผมไม่ได้รับชมครับพอดีผมออกมาดูแปลงที่เราปลูกพืชอยู่ครับ
อ๋อฝาก
อืม
อ๋อ
ฝากนิดนะพี่ครับพี่ครับพลฝากบอกเพื่อนฝูงหรือพี่จะรับชมรายการเรามีรายการช่องเกษตรทีวีเนี่ยรับชมผ่านทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม และก็ csat Vision เลขช่อง สี่สิบเก้า นะพี่หรือจานดำในกล่อง พี เอส ไอ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ
ครับพี่ภัคพล
ครับผม
ได้ยินอยู่นะ
ได้ได้ยินครับ
เอาละพี่ภัคพลอ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่บอกว่ามีพี่น้องร่วมอาชีพอยู่เนี่ยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เอาละเราอยากจะไปพูดคุยกับพี่นะครับเราอยากจะไปดูความ ที่ว่ามันมีโรคอะไรต้นไม้ดอกไม้หรือว่าพืชพันธุ์ของท่านเป็นอะไรเนี่ยเราอยากจะไปคุยด้วยเราอยากจะไปนำเสนอว่าเรามีสิ่งดีๆที่จะไปมอบให้กันนะครับเรามีสิ่งดีๆที่จะไปให้ นะก็ขอใช้เวลานัดกับพี่ภัคพลสักพักหนึ่งก่อนนะครับเราจะได้นัดกันว่าเราจะไปกันเมื่อไหร่นะครับยินดีไหมครับ
ครับ ยินดีครับ ครับ
ปัญหามีอะไรไหมครับปปัญหามีอะไรพี่ภัคพลได้ข่าวว่าไอ้
ยินดีครับยินดีครับ
มะเขือเทศเชอรี่อ่ะมันเป็นยังไงใบหยิกใบงอมันเป็นยังไงไหมครับ
ครับ ตอนนี้ที่เจอก็คือเป็นโรคเหี่ยวเขียวครับ
เหี่ยวเขียว
เหี่ยวเขียว
โรคโรคเหี่ยวครับ
เออเออ
โรคเหี่ยวครับ
เออ
เหี่ยว
เอ่อส่วนส่วนแตงโมก็เจอโรคเหี่ยวเหมือนกันครับ
กี่ละ อ๋อแล้วหน่อไม้ฝรั่งแล้วพี่
หน่อไม้ฝรั่งก็จะเจอเชื้อราในช่วงปลายฤดูฝนครับ
อ๋อ ข้างในน้ำเลี้ยงไม่เดินอืม
ครับ ครับใช่ครับทำให้ผลผลิตออกมาได้ไม่เต็มที่
นะครับ ครับแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
เอ่อปัญหาที่เจอก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวก ในแตงโมเมลอนก็จะเป็นพวกเพลี้ยไฟ
อ๋อ
นะครับ พวกเพลี้ยต่างๆ
ครับปัญหาในดินมีไหมครับพวกเชื้อราอะไรต่าง
เชื้อราจะเจอเฉพาะหน่อไม้ฝรั่งครับ
ๆอ๋อเหรอ
ครับส่วน
อ๋อ
ส่วนมะเขือเทศ ก็จะเจอเชื้อราในที่เป็นโรคเหี่ยวครับ
เออโรคเหี่ยว มันมันเกี่ยวกับใบแบ้ใช่ไหม
ครับ
ครับคือที่เจอปัญหาก็เป็น วงการเกษตรทั่วไปนะพี่ถั่วแระ
ครับ
ถ้าหากว่ามีการปลูกพืชบนดิน
ครับ
ถ้าหากดินมีเชื้อโรคนะ
เนี่ย
ช่วงหนึ่งถ้าหากว่าพืชอ่อนแอเชื้อโรคก็แพร่กระจายปะทุขึ้นมา
ครับ อืม
หรือว่ามีน้ำที่เราตักมามีน้ำมีเชื้อโรคติดมาหรือว่าเป็นช่วงที่ฝนมาเนี่ยมันความชื้นมีเนี่ย เชื้อโรคจะพัฒนาเพราะฉะนั้นพืชถ้าหากว่าไม่แข็งแรงเนี่ยจะเจอปัญหาด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ อ๋อ
แต่ว่าเกษตรทีวีนี่แหละนะที่จะไปพบกับพี่ภัคพลเนี่ยเพื่อจะไปแลกเปลี่ยนพูดคุยว่าเกษตรกรในกลุ่มเนี่ยมีใครปลูกอะไรนะฮะแล้วก็มีปัญหาเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยเราอยากจะไปพูดคุยและเราก็จะไปแนะนำเพื่อให้การแก้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ให้หมดสิ้นไป
ครับ
แต่อย่าเพิ่งเชื่อเรา
อ่า
เราต้องไปคุยกัน
ครับ
และ นำเสนอ
ครับ
และพี่ภัคพลและก็สมาชิกก็เอาไปพิสูจน์เอาไปทดลองดู
ใช่
ได้ผลประการใดแจ้งกลับมา
เราค่อยพูดคุยกัน
นี่เราจะไป พูดคุยกันในแนวนี้
ครับ
เราไม่ได้ตั้งใจไปขายของแต่เราอยากจะไปช่วยเหลือเกษตรกร
อ่า อ่า
ซึ่งพี่ถั่วแระนี่แหละกำลังถือธงจะไปหาเกษตรกรทั่วประเทศใครมีปัญหาอะไรคิดไม่ออกบอกพี่ถั่วแระ
ครับ
อ่า
ถูกต้องไหมฮะ
พี่ภัคพลครับ
ครับ
อ่าตอนเนี้ยโทระเนี่ยไม่ได้เล่นตลกอย่างเดียวแล้วนะ
ครับผม
เออ ก็พยายามสร้างสรรค์เรื่องราวของจิตอาสาเพราะว่าเราอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ย ที่ใดก็แล้วแต่ที่มันมีความภาคภูมิใจของแผ่นดินเราก็อยากจะนำเสนอว่าที่ตรงนั้นเราควรจะไปช่วยกันไหมเราควรจะไปดูแลกันไหมเพราะเรา เกิดในผืนแผ่นดินนี้พี่ภัคพลทำไมเราจะช่วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะนำไปให้เนี่ยถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ ถั่วแระอยากจะนำให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรนะพี่ภัคพล
ครับ
พี่ภัคพลอยู่
เราอยากได้ เทคโนโลยีใหม่อยากได้ความรู้ใหม่ๆอยากได้
อืม
ตัวที่มาช่วยเกษตรกรให้เขา
อือฮึ
เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะครับ
อืม
ครับอันนี้ก็คือความหวังของเกษตรกรทั่วไปแหละคือไม่อยากให้มีปัญหาแต่เมื่อมีปัญหาแล้วก็จะมาหาทางแก้
ครับ ครับ ครับ
หรือถ้าเราแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เตรียมดินไม่ให้มีเชื้อโรคอะไรเนี่ยเราก็อยากจะบอกเกษตรกรว่าเตรียมทำความสะอาดดินตั้งแต่แรกเริ่มจะดีกว่านะเพราะว่าไปปลูกแล้วเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันไปถึงกลางคันแล้วไม่สำเร็จมันจะเสียเวลาและเสียหายนะพี่โทแระ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ ที่พี่โทแระบอกว่าจะลงพื้นที่ด้วยเหตุผลนี้แหละใช่ไหม
ครับผมใช่ครับผมอ่ะยังไงใครจะมีถามอะไรพี่พระกพลอีกไหมครับ
อืม อาจจะทิ้งท้ายเลยเชิญแล้วครับพี่อานนท์
อ่า พี่ภัคพลอยู่อำเภอเสลภูมิใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เส้นทางเสลภูมิที่ผ่านทวัดบุรีเสลภูมิไปยโสธรใช่ไหมครับ
ผมผมจะอยู่เส้นทางร้อยเอ็ดมุกดาหารครับเลยสนามบินมาสิบกิโลครับ
อ๋อเลยสนามบินไปแค่ตัวเมืองออกไปแค่สิบกิโลเอง
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ติดถนนหรือว่าเข้าไปในซอยอีกครับ
อยู่ติดถนนครับอยู่ตรงข้ามทางเข้าหน้าราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ
อ๋อราชภัฏรู้จักครับรู้จักครับ
อ๋อ
ครับ
ครับครับครับเดี๋ยว
ครับ ของผมก็จะมี มีร้านจำหน่ายแตงโมเมลอนมะเขือเทศหน่อไม้ฝรั่ง
อื ม
อืม
นะครับที่เป็นปลอดสาร
ตรงนี้มีชุมชน
แล้วก็จะมี เอ่อเป็นร้านขายแปรรูปสินค้าเป็นแตงโมปั่นไร้น้ำแข็งน้ำแตงโมบิงซู
สมาชิก อ๋อ
โอ้หาง่ายหาให้
แตงโมบิงซูเมลอนมีมีให้ลูกค้าได้
ครับ
หาง่าย
แวะดื่มแวะกินครับ
ครับเดี๋ยว
อ๋อ ตอนนี้มี
มีมีโอกาสเราจะออกพื้นที่ลงพื้นที่สัญจรเกษตรทีวีจะเชิญอาจารย์พลแล้วก็พี่ถั่วแระไปลงพื้นที่อย่าวันไหนเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทางพี่ภัคพลทราบนะครับ
พี่พระกพลตอนนี้พี่พระกพลมีสมาชิกประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับยินดีมากเลยครับ เอ่อเฉพาะกลุ่ม ของผมที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งตอนนี้ก็เฉพาะหน่อไม้ฝรั่งก็อยู่ประมาณร้อยรายครับ
โอ้ไม่น้อยไม่น้อยเลยครับไม่น้อย
อืม เฉพาะหน่อไม้ฝรั่ง
ส่วนส่วนแตงโมเนี่ยเราปลูกมานานสมาชิกเราก็อยู่ร่วมร้อยรายเหมือนกันแต่ว่า เราจะให้ปลูกคนละสัปดาห์
อืมเพื่อให้มันไล่ผลิตภัณฑ์
คือเราจะจัดคิวให้เลยว่าสัปดาห์นี้คนนี้ปลูกสัปดาห์นี้คนนี้ปลูกเพื่อให้มีทั้งทั้งปีครับ
อ๋อผลผลิตจะออกมาต่างกัน
อืม แตงโมไร้เมล็ดนี่มีเฉพาะในกลุ่มของพี่ภัคพลอย่างเดียวใช่ไหมครับ
กลุ่มอื่นก็มีครับแต่ว่ากลุ่มของเราเนี่ยก็จะมี
อ๋อมี
รับรองโดยกรมวิชาการเกษตรว่าของเราปลอดสาร
อ๋อ
อืม
นะครับ
พี่พี่พี่ถั่วแระทราบไหมการปลูกแตงโมเยอะๆหลายพันนี่จังหวัดที่ปลูกเยอะในจังหวัดไหน
ไม่ทราบครับ
ก็เนี่ยแถวบ้านพี่ภัคพลเลย
ร้อยเอ็ดดิ
ยะโสธรร้อยเอ็ดนี่ดงแตงโมเลย
อ๋อเหรอ
ครับ อ่ะทีนี้
ที่นี่เป็นเป็นแหล่งผลิต
แผนกผลิต
ส่งป้อมที่ตลาดไทยสี่มุมเมืองใหญ่เลยครับ
นี่
ไอ้ยา
นี่เป็นไงครับ
เป็นพื้นที่การเกษตรแปลงใหญ่ที่ปลูกแตงโม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับ
แล้วก็ปลูกพืชเกษตรอีกหลายอย่างถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่อง
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ของ น้ำด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ร้อยเอ็ดที่ขาดน้ำไหมฮะหรือ
ของเรามีแม่น้ำ มีแม่น้ำชีไหลผ่านครับ
แม่น้ำชีไหลผ่านที่นี่เสลภูมิเนี่ย้น้ำชีไหลผ่านเลย
โอ
ถือว่าโชคดี
ใช่ครับ
ฮะ
อือฮึ
จากนี้ไปนะครับพี่ครับภัคพลนะทีมงานเกษตรทีวีจะไปพบกับท่านด้วย
ครับ
เหตุผลแรกนะที่บอกว่าเราไปพบกันไปแลกเปลี่ยนความรู้กันนี่ก็คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยเราจะไปทำการประชาสัมพันธ์ว่าในเครือข่ายของ พี่ภัคพลเนี่ยมีผลิตภัณฑ์การเกษตรอะไรอยากจะออกทีวีอยากจะเผยแพร่อยากประชาสัมพันธ์อยากจะแนะนำขายเนี่ยเราจะไปประชาสัมพันธ์ให้ฟรีนะครับ
อืม
นี่
ยินดีนะครับ
ใช่ใช่
ยินดีล่วงหน้านะ
ครับ
อ้าวพี่ตัว
อ่ะ
ยินดีครับยินดี
แรกปิดท้ายครับ
อ่ะพี่สแลปปิด
ครับ
ก็
ท้ายครับ
พี่ภัคพลครับยังไง ผมก็จะติดตามพี่นะครับแล้วก็บอกสมาชิกของพี่ด้วยนะครับว่าพวกเราจะไปช่วยเหลือดูแลและเกื้อกูลกันนะครับเราจะเจอกันภายใน
ครับ
สัปดาห์สองสัปดาห์นี้นะครับบอกไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ
อ่ะก่อนที่จะล่ำลานะพี่ภัคพล
ครับ ยินดีครับผม
พี่ภัคพลครับขอ
ผมก็จะได้นัดสมาชิกไว้ให้
อืมอืม
มาฟังเรื่องความรู้ใหม่ๆได้ครับ
เออ
ครับพี่ภัคพลทิ้งท้ายนิดหนึ่งพรุ่งนี้เวลาเก้าโมงเช้านะเทปที่เราสัมภาษณ์คุยกันเนี่ยนะซึ่งอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่เราสนทนากันแบบบ้านๆยังไม่มีวิชาการหรอกแต่พรุ่งนี้นะฮะเก้าโมงเช้าจะออกอากาศซ้ำรีรันให้ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะที่บอกว่าไปชมที่ช่องไหน
อ่า อ่า
ครับ
อ่า
นะพี่อานนท์
ช่องทางการรับชมนะครับพี่ภัคพลนะย้ำอีกครั้งหนึ่งผ่านทางจานส้ม เค ยู Band ที่เขาเรียกว่า ไอ พี เอ็ม หรือ csat visions นะครับหมายเลขช่อง สี่สิบเก้า อีกช่องทางหนึ่งคือจานดำที่เป็นจานโปร่งอ่ะพี่ภัคพลช่องกล่องของ พี เอส ไอ คือ หนึ่งร้อยสามสิบหก ฝากพี่ภัคพลประชาพันธ์ด้วยนะครับและพรุ่งนี้เปิดทีวีดูช่องนี้ไว้ด้วยครับ
ร้อย
หนึ่งร้อยสามสิบหกครับ
ช่องช่องร้อยร้อยเท่าไหร่นะครับ ร้อยสามสิบหกจานดำนะครับ
อาจานดำถ้าจานส้มช่องอะไรครับ
สี่
สี่สิบเก้า
จานส้ม
จานส้มช่องสี่สิบเก้าพี่
ไอ พีเอ็ม ไอ พี เอ็ม
สี่สิบเก้านะครับ
ใช่ครับพี่
เอาละ
ของ ไอ พีเอ็ม
ก็
นะ
ก็คงจะใช้เวลากับพี่ภัคพลเท่านี้ก่อน
<laughs> ครับ
ครับ
เพราะว่าเราจะต้องลงไปพร้อมกับทีมงานบันทึกเทปโทรทัศน์
อืม
ช่วงนั้นเราจะคุยกันได้ยาวหน่อยวันนี้เวลาจำกัด
ครับ
ครับครับ
คงต้องรบกวนพี่ภัคพลนะครับ
ยินดียิน
ชวีวัฒน์นะครับ
ครับยินดีและดีใจมากเลยครับ
อ่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับแล้วจะไปเจอกันที่ร้อยเอ็ด
โอเค
ครับผม
ครับ
นะสวัสดีครับไม่รบกวนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ